สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อยืดสวยๆ ให้พี่ๆ ได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ 69 บาทเท่านั้น พี่ๆ ซื้อหนู 3 ตัวยอด 207 บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆ ท่านไหนนะคะ ที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆ เอาเบอร์ไป add LINE ได้เลยนะคะ หรือหาก add LINE ไม่เป็นยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยค่ะ จะมีน้องๆทีมงานคอยรับโทรศัพท์อยู่นะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดอ่อนๆนะคะ เนื้อผ้าไม่หนามากนะ ตัวนี้อกอยู่ที่ 40 ค่ะ อก 40 นะคะ ผ้าสวยผ้าดีค่ะ ใส่สบาย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ลายสกรีนแน่น ๆ เลย อกได้ 38 ค่ะ สีดำลายสกรีนแน่น ๆ อก 38 นะคะ ไม่มีการเฟดแดดใด ๆ ทั้งสิ้นนะพี่ๆนะ ใส่กำลังสวยเลยค่ะ ใส่กับยีนดำก็ขึ้น ใส่กับยีนสียีนเลยก็สวยนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป เก็บก่อน ตัวต่อไปค่ะ อุ้ยตัวนี้เป็นมัดย้อม น่ารักมาก เป็นแบบ colorful มากเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ เป็นไซส์มาตรฐานอก 40 ค่ะ สวยๆเลย ด้านหน้าด้านหลังลายเดียวกันค่ะ ด้านหน้าจะมีลายสกรีนนะคะ ลายสกรีนไม่มีลอกเลยนะคะ ยังแน่น ยังแน่นแบบติดทนเลย อก 40 ค่ะ ซื้อไปไว้รอสงกรานต์นะคะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นสีดำค่ะ เป็นสีดำที่ดำพื้นหน้าพื้นหลังนะคะ อกได้ 42 ค่ะพี่ๆ อก 42 นะคะ เป็นเสื้อแบบเขาเรียกว่าอะไร เสื้อใส่ในชีวิตประจำวันพี่ๆ เห็นไหม คือเราใส่กับกางเกงสีดำอ่ะ มันเข้านะคะ ใส่กางเกงสีดำก็สวย สียีนก็น่ารัก แล้วแต่พี่ๆ จะไป match เลย เสื้อดำใส่กับอะไรก็ขึ้น อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ ลายสกรีนด้านหน้าแน่นมาก ลายสกรีนด้านหน้าแน่น ๆ เลย ตัวนี้อกได้ถึง 46 เลยค่ะ อกลงได้ถึง 46 เลยนะคะ บอกเลยเนื้อผ้าดีค่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าดีนะคะอุ้ยหนูว่าแล้วทำไมเนื้อผ้ามันดี มัน make in ที่ Korea Korea มันไม่ใช่ Korea ดองนะพี่ๆ Korea ค่ะ นี่ตัวนี้สวยน่ารัก ตัวต่อไป ตัวนี้สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินอกได้ 46 ค่ะ ผ้าไม่หนามาก เนื้อผ้าดีนะคะ ไม่มียุ่ยไม่มีขอบย้วยค่ะ อกได้ 46 นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ oversize ไว้ใส่นอนได้ใส่เที่ยวได้นะ ถ้ารู้สึกว่ายาวเกินไปนะคะ พี่ๆเหน็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทับในอะค่ะ ทับในเอาเลย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ อกได้ 40 ค่ะ สีฟ้าอ่อนๆ อกได้ 40 ลายสกรีนแบบอู้น่ารักมาก เป็นลายการ์ตูน ลายการ์ตูนแจ่มๆ น่ารักน่ารักเลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะ อกของเขาได้ 40 ค่ะ ตัวนี้ เป็นไซส์มาตรฐานเนาะ อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทาเข้มอกได้ 42 สีเทาเข้มอกได้ 42 เนื้อผ้าดีค่ะ ตัวนี้ ลายสกรีนแบบสวยๆเลย อันเนี้ยมันเป็นแบรนด์ผ้าอยู่แล้วนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นแบรนด์ผ้าอยู่แล้ว ซึ่งใส่ดีแน่นอน ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีเทาเข้ม เนื้อผ้าดีนะคะ ไม่ยืดไม่ย้วย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 56 ค่ะ 100 โลน่าจะใส่ได้นะ คนที่แบบมีน้ำมีนวลแบบจ้ำม่ำหน่อยๆอะค่ะ ตัวนี้ใส่ได้เลยนะ เขาเป็นสีกรม ตัวนี้เป็นสีกรมค่ะ ผ้าไม่บางมากนะคะ ขออภัยค่ะ ผ้าไม่หนามาก แล้วเขาก็ลายสกรีนแน่นๆเลยนะคะ อกได้ 56 เลยค่ะ คลุมก้นนะ ใส่นอนค่ะ ถ้าไม่รู้จะซื้อไปทำอะไร ซื้อไปเป็นของฝากนะพี่ๆนะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้ 40 อกได้ 40 ค่ะ ลายสกรีนด้านหน้าตัวนี้มันเหมือนมีเพชรนะคะ มีเพชรหน่อยๆ แต่เพชรไม่ร่วงนะพี่ๆ เพราะหนูซักแล้วเพชรไม่มีติดแบบตรงอื่นที่ไม่ใช่ตรงที่สกรีนนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ อกได้ 40 ค่ะ เป็นเสื้อดำอก 40 เสื้อดำใส่กับอะไรก็เข้า ใส่กับอะไรก็ขึ้น ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียวขี้ม้า อกได้ 42 ค่ะ กระเป๋าหน้าใช้งานได้จริงนะคะ เนื้อผ้าดีนะ เป็นคอกลมค่ะ oversize อก 42 ค่ะ เนื้อผ้าไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ สวยไหมอู้น่ารัก ตัวต่อไปค่ะ เสื้อยืดอ่ะมันเป็นเสื้อที่แบบว่าใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ คือเรามั่นใจได้เลยว่า ซื้อไปอ่ะ ถ้าสมมุติเราไม่ใส่เราอาจจะมีน้อง น้องเราอาจจะใส่ก็ได้นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ อกได้ 44 ลายสกรีนเข้มๆแน่นๆเลยนะ ด้านหลังก็นิดหน่อยค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้สีชมพู สีชมพูอก 44 ค่ะ ลายสกรีนด้านหน้านะคะ เข้มๆแน่นๆเลย พื้นด้านหลังนะคะ เป็นแบบเรียบๆ ไม่มีลายสกรีนนะ อกได้ 44 ค่ะ ชอบตัวนี้ F เลยนะคะพี่ๆ ตัวละ 69 บาทนะ ซื้อ 3 ตัวส่งฟรี หรือว่าพี่ๆจะซื้อในคลิปนี้ 1 ตัวไปซื้อคลิปอื่น 1 ตัวทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ยอดมันถึง 200 หนูส่งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 เนื้อผ้าแบบนิ่มๆเลยนะพี่ๆ ลายสกรีนด้านหน้าไม่มีลอกไม่มีแตกเลยนะคะ ลายสกรีนด้านหน้าไม่ลอกไม่แตกพื้นด้านหลังก็เป็นเรียบๆนะ อกได้ 44 ค่ะ อุ้ยเสื้อแดงใส่กับกางเกงดำก็สวยนะ เห็นไหม มันเข้ากันหมดเลยอ่ะ มันเป็นเสื้อที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 นะคะ เป็นสีแดงออกแดงเข้มหน่อยๆนะคะ ตัวนี้เขาจะออกแดงเข้มหน่อยๆนะคะ เป็นพื้นๆ ไม่มีลายสกรีนนะคะ อกได้ 44 ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีฟ้าออกฟ้าหม่นๆนะคะอกได้ 42 ค่ะ เป็นคอวีนะคะ อก 42 คอวีนะพี่ๆ เนื้อผ้าดีนะคะ เนื้อผ้าเด้งได้นิดๆนะ ด้านหลังด้านหน้าไม่มีลายสกรีนนะคะ อกได้ 42 ค่ะ สวยๆ เก๋ๆเลยนะ ตัวต่อไป ใครใส่สีส้มแล้วหน้าขาวนะ พี่ๆมาซื้อไปเลยนะคะ อกได้ 48 ส่วนตัวหนูใส่แล้วหนูหน้าดำ <laughs> อกได้ 48 นะคะ เป็นสี colorful เลย อกได้ 48 ซื้อไปให้พ่อใส่แม่ใส่นะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าไซส์ใหญ่ๆหน่อยใส่ได้เลยนะคะ อกได้ 48 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีกรม อก 42 เป็นสีกลมคอกลมค่ะ เป็นสีกลมคอกลมด้านหน้าด้านหลังนะคะ ไม่มีลาย ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบแนวออกโทนพื้นๆนะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ เป็นสีเทาเข้ม สีเทาเข้มอก 48 ค่ะ ผ้านิ่มๆเลยนะพี่ๆ ผ้านิ่มๆ เนื้อผ้าดีๆเลยนะคะ หนูให้ดูเนื้อผ้า จะทำยังไงให้เห็นเนื้อผ้าชัดๆ อกได้ 48 ค่ะ พี่ๆ คนไหนดูไม่ทันนะคะ ที่หนูยกยกยกเนี่ย พี่ๆ สามารถทักมาขอดูย้อนหลังได้นะคะ แบบพี่อยากดูตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย บอกหนูได้เลย อกได้ 46 ค่ะ อกได้ 46 นะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วง สีม่วงกลืนๆกับสีขาวอะค่ะ ลายสกรีนด้านหน้าแน่นมาก ตัวเนี้ยมันเป็นแบรนด์เสื้ออยู่แล้ว ส่วนมากอะเสื้อจะเป็นแบรนด์นี้แล้วจะใส่ดีนะคะ ลายด้านหลังก็จะเป็นลายเมืองนะ เมืองประเทศ อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีม่วงออกคล้ำๆไปทางโทนน้ำเงินเนาะ ตัวนี้เป็นสีเขียวน้ำทะเลค่ะพี่ๆ เป็นสีเขียวน้ำทะเลอกได้ 48 นะคะ สีเขียวน้ำทะเลอกได้ 48 นะคะ ลายสกรีนมีเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังปล่อยเรียบนะคะ นี่ ใครที่กำลังมองหานะ คนไซส์ใหญ่ๆที่กำลังหาเสื้อใส่ในชีวิตประจำวันแล้วหายากๆนะคะ พี่ๆลองมาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าหนูเห็นไซส์ใหญ่มีเยอะเลย มีหลายตัวเลย ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ อย่างตัวเนี้ย 80-90 โลใส่ได้นะคะ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ เป็นสีกรม ลายสกรีนด้านหน้ามีเล็กน้อย ลายสกรีนด้านหลังก็ไม่ถือว่าใหญ่มาก สีกรมอก 48 ตัวนี้ใส่สวยค่ะ คุมก้น มันไม่ใช่ทรงตรงที่แบบทรงยาวๆนะ มันเป็นทรงอ้วนๆหน่อย คือมันเป็น oversize ที่ใส่สวย ตัวต่อไป ตัวนี้อก 42 ค่ะ เป็นสีแดง สีแดงแบบเลื่อนๆเลื่อนๆเลย อกได้ 42 ค่ะ ลายสกรีนด้านหลังไม่มีนะคะ มีเฉพาะลายสกรีนด้านหน้าจ้า ตัวต่อไป ตัวนี้อก 42 ค่ะ เป็นสีเทาเข้ม ลายสกรีนด้านหน้านะคะ ไม่มีลอกไม่มี fade ลายสกรีนด้านหลังไม่มีจ้า ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ อุ้ยตัวนี้ใส่สวย ตัวนี้ใส่แล้วขึ้นนะเนี่ย ใส่แล้วผิวหนูดูผ่องผ่องกว่า สีส้มที่หยิบเมื่อกี้ สีส้มที่หยิบเมื่อกี้คือผิวหนูไม่ได้เลยนะ หนูเป็นคนดำอยู่แล้วนะพี่ๆแล้วมาใส่สีส้มอ่ะ โอ๊ยไม่รอด ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อก 46 ลายสกรีนด้านหน้าแน่นๆ ลายสกรีนด้านหลังแน่น ๆ เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีกรม เป็นสีกรมนะคะ ลายสกรีนกำลังเท่เลย ไม่ถือว่าเยอะจนเกินไป ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีแดง เป็นสีแดงแบบแดงเลือดนกอ่ะพี่ๆ ลายสกรีนด้านหน้าก็เห็นไหมลายสกรีนจริงๆมันไม่ได้แตกนะพี่ๆ มันเป็นลายของเขาอ่ะ มันเป็น detail ของผ้านะคะ อกได้ 46 ค่ะ อกลงได้ถึง 46 เลยนะคะ ตัวนี้ไม่เน้นยาวมากนะพี่ๆ เน้นพอดีตัวนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียวอก 48 สีเขียวอก 48 ลายด้านหน้าเป็นโล่งๆนะคะ ด้านหลังมีลายไม่เยอะนะ ลายเล็กน้อย สีเขียวตัวนี้ เป็นงานป้ายนะพี่ๆ เป็นงานป้าย อกได้ 48 ค่ะ ซื้อไปไม่ได้ใส่ซื้อไปเก็บในตู้ก็ได้นะ เผื่อวันหนึ่งได้ใส่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีดำ อก 46 สีดำนะคะ ลายสกรีนด้านหน้าไม่ลอกไม่ fade ไม่ fade แดดด้วยนะ แล้วก็ลายสกรีนไม่แตกนะคะ ด้านหลังก็คือเป็นพื้นโล่งๆเลย อกได้ 46 ค่ะตัวนี้ อกลงได้ถึง 46 เลยนะคะ ตัวต่อไป สีเทาอ่อนนะคะ เนี่ยหนูชอบใส่สีนี้มาก สีเทาอ่อนนะคะ ตัวเขาจะเป็นคอกลมค่ะ จะเป็นคอกลมลายสกรีนจะเป็นลายสกรีนติดเสื้อนะคะ ที่มันไม่ได้โผล่ออกมาเหมือนแบบเหมือนสติกเกอร์ติดอันนี้ไม่ใช่นะ ตัวต่อไปด้านหลังนะคะ เป็นพื้นโล่งๆ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้สีฟ้า สีฟ้าอก 46 เหมือนกันค่ะ จริงๆ สีจริงไม่ได้เข้มเท่าในกล้องนะคะ อ่อนกว่านิดนึง ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ลายสกรีนด้านหน้า ลายสกรีนด้านหลังเลย ตัวต่อไป ตัวนี้สีเทาอ่อนค่ะ อกได้ 46 ค่ะ ลายสกรีนไม่เยอะนะคะ คอของเขา ตัวนี้อก 46 นะคะ ลายสกรีนด้านหน้าแน่น ๆ เลยนะคะ ลายสกรีนด้านหลังไม่มีค่ะ เป็นพื้นโล่งๆ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ คุมก้นนะ ซื้อไปให้พ่อใส่ได้นะคะ พ่อใครที่แบบน้ำหนักประมาณ 60 60 up แล้วก็สูงประมาณ 170 เนี่ย ใส่ตัวพวกเนี้ยคือพอดีเลยนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีม่วงอ่อนๆ อกได้ 40 เป็นสีม่วงออกโทนพาสเทลนะคะ ลายสกรีนด้านหน้าลายสกรีนด้านหลังบอกเลย ไม่มีแตกสักนิดนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเทาเข้ม สีเทาเข้มอกได้ 48 ค่ะ เป็นผ้านิ่มๆนะ ตัวเนี้ยใส่เน้นใส่พอดีตัวนะคะ ใส่พอดีตัวเราจะไม่ใส่ให้มันแบบดูใหญ่จนเกินไปนะ ตัวเนี้ยทรงของมันนะคะ อกได้ 48 อกได้ 48 น้องแตมแยกตัวนี้ไว้ให้น้าหน่อย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 เหมือนกันค่ะ เป็นสีเหลืองเข้ม สีเหลืองเข้มแบบสวยๆเลย ลายสกรีนด้านหน้า โลโก้ด้านหลังแบบแจ่มๆนะคะ อกได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 นะจ๊ะ อกได้ 44 เป็นสีเทาเข้มนะคะ ลายสกรีนด้านหน้าเป็นสีขาว จริงๆ ตัวเนี้ยมันเป็น detail นะพี่ๆ มันไม่ได้ลอก มันไม่ได้ fade นะคะ มันเป็น detail ของลายสกรีนเขา อกได้ 44 ค่ะ ด้านหลังเป็นพื้นโล่งๆเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 44 ค่ะ สีดำสนิทเลย อุ้ยน่ารักมาก ด้านหน้าไอตัวเนี้ย ให้ดูชัดๆชัดยัง ไอตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นงานแบบ เป็นไหมที่มันแบบเป็นเลื่อมไม่รู้จะบอกไงอะพูดไม่ถูก ไหมทองคำปะอกได้ 44 นะคะ เป็นสีดำเข้มสนิทเลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีม่วงนะคะ อกได้ 38 ค่ะ เนื้อผ้าดีมาก ผ้านิ่มๆนะคะ ผ้าไม่หนาอกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มลายสกรีนสีเหลือง อกได้ 46 ค่ะ อก 46 นะคะ พี่ๆซื้อไปใส่เป็นแบบไอ้พวกฮิปฮอปก็ได้ หรือจะซื้อไปใส่นอนนะ คือดีมาก แล้วถูกด้วย อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีกรมนะคะ อก 44 ลายสกรีนด้านหน้าแบบแน่น ๆ เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพื้นปล่อยโล่งๆค่ะ อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้ อก 44 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำเป็นผ้ากีฬานะคะ อกได้ 46 หนูขออภัยนะพี่ๆมันไม่ใช่ อกได้ 46 ค่ะ เป็นผ้ามีความมันๆเงาๆหน่อยนะพี่ๆนะ ตัวเนี้ย มันจะมีความมันๆเงาๆของผ้าหน่อยนะคะ อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออภัยค่ะ ตัวนี้นะคะ อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 เป็นสีกรม กลมอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่กลมเข้ม อก 40 ค่ะ ตัวต่อไป สีส้ม ตัวนี้อกได้ 48 นะพี่ๆ โอ้โห แสบตามาก เห็นไหมแค่อยู่ตรงเนี้ย หนูยังดูดำเลย อกได้ 48 นะคะ ตัวนี้แจ่มๆเลยพี่ๆ ลายสกรีนไม่มีลอกนะคะ ยังแน่นทุกตัว ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ อก 56 ด้านหน้ามีกระเป๋าใช้งานได้จริง เนื้อผ้าไม่แข็งจนเกินไปนะคะ อกได้ 56 เลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 พี่ๆ อกลงได้ถึง 40 เลยนะคะ เขาเป็นสีเทาที่มีความเหลืองนิดๆนะ เป็นสีเทาเข้มที่มีความเหลืองนิดๆนะคะ แต่ด้านหลังเป็นพื้นโล่งๆเลยค่ะ อกได้ 40 นะคะ ตัวนี้ อกลงได้ถึง 40 เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ไม่มีไซส์ค่ะ อ๋อ ตัวนี้อก14อก 44 ตัวนี้นะคะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะพี่ๆนะ ลายสกรีนด้านหน้าแบบเข้มๆเลยนะคะ ด้านหลังก็เข้มนะคะ อกได้ถึง 44 ค่ะ ตัวนี้อกลงได้ถึง 44 เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นสีเทา สีเทานะคะ อกได้ 48 อกได้ 48 นะคะ ลายสกรีนตัดเป็นสีน้ำเงิน อุ้ยลงตัวมาก แล้วมันดูฮารุฮาราเกินไปแล้ว ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ อกได้ 42 ค่ะ เป็นคอกลม เป็นคอกลมสีเทาเข้มนะคะ อกได้ 42 ค่ะ เนื้อผ้าดีมากตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้สีม่วงเข้มนะคะ ตัวนี้สีม่วงเข้มอกได้ 42 พี่ๆ อกลงได้ถึง 42 เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ เดี๋ยวหนูหาที่ใส่ก่อน ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อก 42 นะคะอ้ายลายสกรีนแบบน่ารักมาก สีดำเข้มสนิทเลยนะคะโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้เอาตัวใหม่ ตัวใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทา ตัวนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ อกได้ 42 พี่ๆเนื้อผ้าดีนะคะ อก 42 เนื้อผ้าดีเลย ด้านหน้าด้านหลังนี่ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้สีส้มอีกแล้วอ่ะ หนูเจอสีส้มพี่ๆดูหน้าหนู <laughs> ตัวนี้นะคะอกได้ 38 ค่ะ อกได้ 38 ลายสกรีนด้านหน้านะคะ ลายสกรีนด้านหลังเลยค่ะ อกได้ 38 นะคะ เน้นๆเลยนะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงอกได้ 44 ค่ะ สีแดงอก 44 นะคะ เนื้อผ้าแบบนิ่มมาก เนื้อผ้าแบบนิ่มน่าใส่นะคะ ลายสกรีนก็น่ารัก ไม่ได้ดูโดดเด่นจนเกินไปนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียว สีเขียว เขียวมะนาว เขียวตรงอ่อน อกได้ 48 ค่ะ ใครนะคะที่ชอบความโดดเด่นพี่ๆใส่ไปเลย สีนี้น่ะ ใส่ยังไงใครก็เห็นนะคะ อกได้ 48 ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเทาอก 42 ค่ะ สีเทาอก 42 ด้านหน้าเป็นพื้นๆนะคะ ด้านหลังมีลายสกรีนเล็กน้อยนะ อกลงได้ถึง 42 เลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีแดงอกได้ 40 ค่ะ สีแดงอกได้ 40 มีลายสกรีนด้านหลังไม่เยอะมากนะคะ ด้านหน้าก็ลายสกรีนนิดเดียว อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 56 เนื้อผ้าดี เนื้อผ้าดีเลยตัวนี้ ตัวนี้อก 56 ค่ะ ใหญ่ๆหน่อยนะ เน้นใส่แบบ ใส่อะไรประมาณเนี้ยพี่ๆ อกได้ 56 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียวแบบเขียวน่ารัก เขียวแบบในกล้องเลย อกได้ 42 ค่ะ เป็นทรงที่มันไม่ได้แบบ oversize เยอะเกินไปนะพี่ๆ มันเป็นทรงพอดีตัว ตัวนี้นะคะ อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีเขียว เขียวอ่อนนะคะ อกได้ 50 เขียวอ่อนอกได้ 50 ลายสกรีนด้านหน้าน่ารักมาก ลายสกรีนด้านหลังเป็นแบบ everything logo เลยนะคะอกได้ 50 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้มัดย้อมตัวสุดท้าย น่ารักมาก มันเหมือนจะมีแฝดของมันอีกตัวหนึ่งนะคะ มัดย้อมตัวนี้น่ารักสุดๆไปเลย ซื้อใส่รอสงกรานต์ก็ได้นะคะพี่ๆ อกได้ 40 ค่ะ กำลังแบบไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีนะ อกได้ 40 ค่ะ โอเค เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว พี่ๆ ชอบตัวไหน F ได้เลยนะคะ ตัวละ 69 บาทเท่านั้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ